สวัสดีครับน้องๆม.3 ทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องทวีปอเมริกาใต้กัน โดยอเมริกาใต้เนี่ยที่ตั้งและอาณาเขตก็จะมี อยู่บนซีกโลกใต้ ซึ่งเป็นส่วนมากอยู่ที่ละติจูด 12 องศาเหนือ ถึง 56 องศาใต้ ลองจิจูดตึ๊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 ด พี่ว่านะยังไม่ต้องจำหรอก เราจำว่ามีเนื้อที่ประมาณกี่กิโลเมตรดีกว่า แต่ว่าก็จำว่าอยู่บนซีกโลกใต้นะ ใช่แล้ว แล้วก็ เรามาดูดีกว่าว่าจุดแต่ละจุดนี้ จุดเหนือสุดจะอยู่ที่แหลมกายินัสโคลัมเบีย ตะวันตกสุดคือตรงนี้ คือหมู่เกาะกาลาปากอส เอกวาดอร์ กาลาปากอสก็ที่มีเต่าเยอะๆนั่นแหละ สีตรงนี้เกาะเล็กๆ ตะวันตกสุด ของแผ่นดิน อันเนี้ยต้องแยกนะ กาลาปากอส คือตะวันตกที่สุด แต่ว่าถ้าเกิดติดกับแผ่นดินน่ะ จะเป็นแหลมปารินัสเปรู อยู่ที่เปรู นี่แหละ พี่ก็ออกเสียงไม่ถูกเหมือนกัน ต่อมาแล้วก็มาดูจุดตะวันออกที่สุดของแผ่นดินก็จะอยู่ที่บราซิลนะครับ ก็คือตรงนี้ โกเกรุส มั้งนะ ไม่มั่นใจใน accent เหมือนกัน ส่วนจุดที่ใต้ที่สุดเหมือนกัน แยกกันเป็น2อย่าง ก็คือใต้ที่สุดของแผ่นดินก็จะมีแหลมฟอร์เอิร์ธที่ชิลี ชิลีจะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็จุดใต้สุดก็จะเป็นแหลมฮอร์น ตรงนี้ที่ชิลีเหมือนกัน จุดใต้สุดของแผ่นดินก็คือยังเชื่อมกับแผ่นดิน แต่ว่าใต้สุดคือไม่ได้เชื่อม นั่นแหละ จำมานี้ ทิศเหนือเรามาดูดีกว่า ก็คือทิศเหนือเนี่ยมันจะติดกับประเทศปานามา ของทวีปอเมริกาเหนือ แล้วก็ทะเลแคริบเบียน ก็คือทะเลแคริบเบียนอยู่นี่ เนี่ยปานามาอยู่นี่ มันเชื่อมกันแบบนี้ เชื่อมไปนิดเดียวเองตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีอ่าวดาริเอน แล้วก็มีอ่าวเวเนซุเอลา แล้วก็เป็นทะเลแคริบเบียน แล้วตรงนี้ก็จะเป็นมหาสมุทรแอตแลนติก ใช่แล้ว เมื่อกี้ที่เราคุยกันไง มันจะเป็นแหลมกายินัส คือสีตรงนี้ ต่อมาก็คือทิศตะวันออกก็จะเป็นมหาสมุทรแอตแลนติก ตรงนี้ นี่แอตแลนติกหมดเลย ก็จำนะว่าเหนือติดแคริบเบียน แล้วก็ มีแอตแลนติกด้วยนิดนึง ตรงนี้ เหนือแคริบเบียน แอตแลนติก ก็จะมีตรงเนี้ยจะมีปากแม่น้ำอเมซอน ก็คือจำไว้ว่ากว้างที่สุดในโลก ก็จะมีริโดเอลาปลาตาหรือแม่น้ำเพลต นี่คือตรงนี้นะครับ พี่ว่าพวกนี้จำติดเอาไว้หน่อยก็ดี แต่ว่าน่าจะไม่ออกเยอะเท่าไหร่ ทีนี้มาดูที่ทิศใต้ ทิศใต้เนี่ย โอ้ เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ก็จะเป็นจุดช่องแคบเดรกระหว่างทวีปแอนตาร์กติกา นี่ก็จะเป็นทวีปแอนตาร์กติกานะ เผื่อน้องๆไม่เห็น ช่องแคบเดรกก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วตรงเนี้ยก็คือแหลมฮอร์น ก็คือจุดที่ใต้ที่สุด แหลมฟอร์เวิร์ดก็คือ นั่นแหละ ใช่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 ก็จะมีเนี่ยพวกเนี้ยเราก็ดูภาพโดยรวมไปก็ได้ แต่ว่าจำพวกอ่าวไปก็ดีนะ แต่ถ้าเป็นพี่อะถ้าเป็นสมัยพี่อ่านสอบนะอันนี้เทคนิคแต่ละคน พี่จะจำแค่ประมาณนี้ แล้วก็ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ แป๊บนึงนะ พี่ไม่มั่นใจว่าใต้สุดก็คือ Falkland ใช่ไหม นี่ ก็จะจำพี่จะจำแค่ประมาณนี้ ส่วนพวกอ่าวก็ อ่านหน้าห้องสอบจำติดๆไว้พอ แต่ว่าไม่ต้องไปโฟกัสมันมาก เดี๋ยวจะลืมมันอื่น ใช่แล้ว เอ้ย แล้วก็อย่างที่บอกก็คือประเทศอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ด้านบนจะเป็นแคริบเบียน ฝั่งนี้ก็จะเป็นแอตแลนติก ฝั่งนี้ก็จะเป็นแปซิฟิก ใช่แล้ว มหาสมุทรติดเยอะเหมือนกันนะ มาดูทิศตะวันตกดีกว่า มันก็จะมีเนี่ยแปซิฟิกหมดเลย นี่ก็จะเป็นอ่าวปานามา นี่ก็เป็น <laughs> ไกวอากิว โอโน นั่นแหละ ออกเสียงยากมาก ตรงนี้ก็หมู่เกาะกาลาปาโกส พี่ว่าน่าจะออกอยู่สักข้อ นะ หมู่เกาะเนี่ย เพราะว่าตอนรุ่นพี่ก็ออกอยู่ข้อ2ข้อ แล้วก็จะมีเกาะอีสเตอร์ด้วยนะ เล็กมาก อยู่ที่ชิลี ประมาณนี้ รุ่นพี่พี่จะจำตรงนี้ แล้วก็จรดมหาสมุทรแปซิฟิก อาณาเขตสิ้นสุดที่เกาะอีสเตอร์ พี่จำประมาณนี้ สังเกตว่าพี่จะไม่ค่อยจำอ่าวเท่าไหร่ ในห้องอ่ะ แต่ละปีอ่ะ อาจารย์เขาจะเน้นว่าอ่าวไหนสำคัญ ถ้าเป็นอาจารย์ภูวดีนะ พี่เรียนด้วย แต่พี่ ค่อนข้างที่จะลืมแล้ว พี่ก็ขอโทษไปด้วยนะ แล้วก็ถ้าไหนเรา mark ไว้ในหนังสือหรือสมุดอ่ะ เราก็จำอ่าวนั้นไปด้วยก็ดีนะ ส่วนใหญ่จะไม่ออกเกินไปจากนั้นเท่าไหร่ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของประชากร ประชากรในทวีปอเมริกาใต้ อันนี้มัน 2564 อ่ะ น่าจะข้อมูลน่าจะไม่ปัจจุบัน แต่จำเป็นคร่าวๆประมาณนี้ไว้ก็ได้ 434,860,263 แต่เราไปหาใหม่ดีกว่า หาใหม่ดีกว่าประชากรอ่ะ ไม่งั้นก็เอาข้อมูลของเราดีกว่า เพราะว่าอันนี้มัน 2564 แล้วก็ประเทศในทวีปอเมริกาใต้มีทั้งหมด 13 ประเทศ แล้วก็ 2 ดินแดน ตาดา จำครับ เพราะว่าประเทศออกอยู่ ถ้าที่พี่จำไม่ผิด เพื่อนพี่ก็บอกว่าออก ก็จะมีกายอานา สุรินาม เวเนซุเอลา โคลัมเบีย เปรู เอกวาดอร์ โบลิเวีย ชิลี อาร์เจนตินา ปารากวัย อุรุกวัย บราซิล แล้วก็ <laughs> ตรินิแดด และ โทเบโก โอโน ประเทศนี้อ่านยากมาก มี 13 ประเทศ แล้วก็ 2 ดินแดน ก็จะมีหมู่เกาะฟอล์กแลนด์ เป็นดินแดนพ้นของสหราชอาณาจักร อาจจะยังไม่เห็นภาพ ประเทศมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ตรงเนี้ยจะเป็นหมู่เกาะฟอล์กแลนด์ เป็นของสหราชอาณาจักรนะ UK นั่นแหละ แล้วก็เฟรนเทียน เป็นจังหวัด ไกลโพ้นทะเลของฝรั่งเศส อันนี้พี่ก็ยังไม่มั่นใจ เราไปดูพร้อมกันนะ ทีนี้เรามาดูนี่ดีกว่า โอ้ my god แผนเนี้ยพี่ว่าจำได้ดีเลยนะ ภาพเนี้ย พี่ว่าจำแบบนี้ไปเข้าห้องสอบน่าจะจำอะไรได้เยอะ แบบตอบได้เยอะอยู่ ให้จำไว้ว่าบราซิลอะเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุด และประชากรมากที่สุด แล้วก็อันเนี้ยประเทศที่อ่านยากๆเนี่ยมีพื้นที่เล็กที่สุด โอเคนะ ส่วนชิลี ชิลีเป็นเจ้าของสถิติประเทศที่ยาวที่สุดในโลก จำชิลียาวที่สุดในโลก ก็จะประมาณนี้ จำตรงนี้ดีๆนะ มันช่วยมากๆ ทีนี้เรามาดูพวกภูมิประเทศดีกว่า ก็จะมีเทือกเขาสูงตามแนวชายฝั่งทะเลทิศตะวันตก คือตรงนี้เลย แล้วก็จำไว้มันจะมีอาจารย์ที่จะเน้นที่ราบสูงหรือว่าเน้นยอดเขาอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่เขาจะเน้นในห้องเนาะ แล้วพี่ก็ ลืมแล้ว แล้วก็ไม่แน่ใจว่าข้อมูลที่สอนจะไปอะไร เพราะฉะนั้นพี่จะสอนพื้นฐานไปก่อน แล้วก็ไปเน้นส่วนนี้เอานะ นั่นแหละ ก็คือส่วนเทือกเขาเนี้ยจะมีแค่ประมาณ part ประมาณตรงนี้ ชื่อเป็นเทือกเขาสูงที่สลับซับซ้อนทอดยาวตลอดแนวชายฝั่ง เทือกเขาที่สำคัญได้แก่เทือกเขาแอนดีสนี่อ่ะ อันนี้พี่จำได้มันออกข้อหนึ่ง อ่าน เนี่ยก็จะมีทะเลสาบติติกากา ใช่ไหม มันก็จะมีทะเลทราย โอ้ ถ้าทะเลทรายก็จะประมาณนี้ใช่ไหม จำทะเลทรายไปก็ดีนะจ๊ะ แล้วก็ เขตหินฐานทวีป เมื่อกี้มันจะเป็นเขตเทือกเขาสูงเนาะ นี่ก็เขตหินฐานทวีป นี่จะแบ่งเป็นปัก ปัก ปักอยู่3อัน ประกอบด้วยภูเขาและที่ราบสูง ซึ่งเป็นหินฐานของทวีปอัคนีตั้งแต่ยุคพรีแคมเบรียน เดี๋ยวขึ้นมาแล้วก็จะได้เรียนพวกยุคต่างๆ ทีนี้มันก็จะมีที่ราบสูงอานา เกียนา นั่นแหละ แล้วก็มีที่ราบสูงบราซิล เกียนาอยู่ไหนนะ น่าจะประมาณนี้หรือเปล่า แล้วก็ที่ราบสูงบราซิล ที่ราบสูงไกอานาไม่ใช่หรอ โอ้ นั่นแหละ ใครรู้ก็ทักมาบอกพี่ได้นะ อันเนี้ยพี่ให้เป็นการบ้านไปหาว่ามันคือที่ราบสูงอะไรกันแน่ เฮ้ยแย่อะ ทำตัวเหมือนอาจารย์เลย แต่นั่นแหละ พี่ขอโทษนะ สไลด์กับเนื้อหาไม่ค่อยไปด้วยกันเท่าไหร่ แต่เราไปหาข้อมูลแล้วก็อิงตามที่อาจารย์ภูดีสอนดีกว่า เพราะว่าข้อสอบจะออกแบบนั้น ทีนี้มาดูที่ราบสูงของมาตูโกลุ พี่จะไม่อ่านชื่อแล้วกัน แต่มันเป็นแบบเนี้ย นั่นแหละ มันก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ที่ราบสูงปาตาโกเนีย ก็จะประมาณตรงนี้ เหมือนตัวในประเทศนะ เราจำประมาณนี้ก็พอนะ ประมาณนี้ แต่ส่วนใหญ่พี่ว่าไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ถ้าออกเยอะอะ ปีพี่ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นที่ราบสูงบราซิลมั้ง ที่เรามาดีเขตที่ราบต่อดีกว่า จะเป็นเขตตะกอนแม่น้ำสายต่างๆ ที่มาทับถมบริเวณแอ่งแผ่นดินจึงมีความสมบูรณ์มาก ใช่แล้ว เยอะมาก นี่นี่ ฮ่า นี่ก็มีแม่น้ำอเมซอน ถ้าพี่จะจำแม่น้ำอเมซอนอยู่ประมาณเนี้ย มันสำคัญมากๆ แล้วก็ปากใหญ่ที่สุดด้วยนะแม่น้ำอเมซอนอะ แล้วก็จำไปที่ราบตืดที่ราบแม่น้ำอเมซอนเนี่ยอยู่บราซิล ยาวที่สุด แล้วก็กว้างที่สุดในทวีป มีฝนตกชุก แล้วก็เป็นป่าดงดิบที่เรียกว่าป่าเชวาส ก็ที่ราบกันทาโก ที่ราบสูงปัมปัส ปัมปัสอยู่นี่ ลันทาโกอยู่นี่ ที่ราบเมซอนอยู่นี่ ไดยาโนสอยู่นี่ ยาโนส เมซอน ลันทาโก แล้วก็ปัมปัส เมซอนก็ ส่วนใหญ่มันจะใหญ่แล้วก็กว้างที่สุดนะ แล้วก็มีป่าดงดิบ ที่เรียกว่าเซวาส ฉันว่าเมซอนออกยังไงก็ออก เชื่อฉันไหม เชื่อ นั่นแหละ ต่อมาก็จะเป็นภูมิประเทศที่โดดเด่นในที่ราบ ก็จะมีแม่น้ำอเมซอนเหมือนที่บอกไป แล้วก็ริ โอเดลาปาทา อันเนี้ยจะเป็นแม่น้ำเพลต ถ้าตอนสมัยพี่เรียนจะเรียกว่าแม่น้ำเพลตนะ เกิดจากการรวมกันของแม่น้ำอุรุกวัยแล้วก็แม่น้ำปารานาในบางครั้ง ก็ ไม่ถูกนะว่าเป็นแม่น้ำ แต่ถ้าเกิดว่านับแล้วเนี่ย ก็จะเป็นแม่น้ำที่กว้างที่สุดในโลก <gasps> แซงอเมซอนปะเนี่ย ใช่ จะมีความสร้างกว้าง 30 กิโลเมตร แล้วก็แม่น้ำอุรุกวัยและ เอ้ย ที่มันบรรจบกันของแม่น้ำอุรุกวัยแล้วก็แม่น้ำปารานา และเพิ่มขึ้นเป็น 220 กิโลเมตร ในบริเวณที่จะออกสู่มหาสมุทรแอตแลนติก ดูดิ มันก็ใหญ่อยู่นะ ถ้าเทียบไปเนี้ย เอ้ย สเกลมันไม่เท่ากัน แต่ก็นั่นแหละครับ ทีนี้เรามาดูเขตเกาะและหมู่เกาะกันดีกว่า มันจะมีหมู่เกาะที่สำคัญได้แก่แบบว่า <laughs> โอ้ย ชื่อ ตรินิเดต ตรินิแดด เอาเป็นว่าพี่จะไม่อ่านแต่พี่จะชี้ ก็ชี้ตรงนี้ แล้วก็หมู่เกาะกาลาปาโกส อันนี้จะเป็นชื่อ จำได้ไหม ชื่อประเทศชื่อหนึ่งที่มีพื้นที่เล็กที่สุดนั่นแหละ แล้วก็หมู่เกาะโฟกแลนด์ แล้วก็ที่อะไร ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อยู่นี่ ที่อยู่ทางใต้สุดของทวีป นี่ ใต้สุดเลย มีช่องแคบ แมกเจลสัน แยก จากทวีป แต่ว่าส่วนหนึ่งเป็นของชิลี แล้วก็ส่วนหนึ่งเป็นของอาร์เจนตินา แปลกดีเหมือนกัน แต่นั่นแหละครับ ต่อมาก็จะเป็น ชื่อที่พี่อ่านไม่ได้ เกาะจะตั้งอยู่ทางเหนือ ตั้งอยู่ทางตอนเหนือ ตั้งอยู่ในหมู่เกาะเวสต์อินดีส เวสต์อินดีส ก็อินดีสประมาณอยู่ตรงนี้ใช่ไหมล่ะ ใช่แล้ว ไม่เห็นหรอก แล้วก็หมู่เกาะโฟกแลนด์นี่คือตรงนี้ โฟกแลนด์จะอยู่แบบตรงนี้ เป็นส่วนหนึ่งของสหราชอาณาจักร เป็นขนาดใหญ่จำนวน2เกาะ ก็แปลกดีนะ มีของสหราชอาณาจักรอยู่ตรงนี้ ก็จำไว้ว่าสหราชอยู่นี่ ชิลีกับอาร์เจนอยู่นี่ ไอ้ตรงนี้มันก็ ทรินิแดดก็อยู่กับอินดีสไป หมู่เกาะกาลาปากอส เหมือนที่พี่ชี้เมื่อกี้อยู่นี่ มันคือตะวันตกสุด จำไว้เป็นสัตว์เป็นเต่า มันก็จะจำง่ายนี่ เห็นไหม พี่จำจากสไลด์นี้นั่นแหละ เป็นแหล่งมรดกโลก ด้านธรณีแล้วก็สัตว์วิทยาและนิเวศวิทยา มีภูเขาไฟด้วย นั่นแหละ มีความน่าสนใจทั้งด้านเหมือนที่อ่านไป มันประกอบด้วย 18 เกาะหลักและ 3 เกาะ เล็ก แล้วก็โขดหินกลางทะเลอีก 107 แห่ง คิดซะว่าเป็นหลังเต่าก็ได้ นั่นแหละ กาลาปากอส ใช่แล้ว แล้วก็ช่องแคบมาเจลสัน ก็ตรงเนี้ยที่มันเป็นช่องแคบ ตั้งชื่อตามเฟอร์ดินานด์มาเจลสัน นักเดินเรือชาวโปรตุเกส เป็นทางเชื่อมสำคัญ ทางเชื่อมสำคัญระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิกกับแอตแลนติก ใช่ จำแค่นี้ ถ้าสำหรับพี่นะ พี่ก็จำแค่นี้เหมือนกัน แล้วก็ปัจจัยที่ควบคุมลักษณะของ ภูมิอากาศอเมริกาใต้ก็จะมีทำเลที่ตั้ง มีทิศทางของลม มีความสูงของพื้นที่ การวางตัวของเทือกเขา พายุหมุน ระยะที่ห่างจากทะเลหรือว่ากระแสน้ำ ซึ่งมันก็เป็นพวกปัจจัยควบคุมที่ปกติอยู่แล้วเนาะ ที่เราพอจะใช้ common sense เราตอบได้ ก็ไม่ต้องไปจำมันเยอะก็ได้นะ ต่อมาก็จะมาดูทิศทางของลมประจำทางดีกว่า ในฤดูหนาวเนี่ย ลมค้าตะวันออกเฉียงเหนือ มันจะพัดเข้าสู่ ตะวันออกเฉียงเหนือของทวีป โดยการนำความชื้นและฝนไปด้วย ก็จะมาอย่างนี้ในฤดูร้อน เนี่ยลมค้าตะวันออกเฉียงใต้ ก็จะบรรจบพาความชื้นจากมหาสมุทรแอตแลนติก ส่งผลให้บริเวณชายฝั่งตะวันออกเกิดฝนชุกชุม ชายฝั่งตะวันออกอยู่ไหน อยู่นี่ ทีนี้ อ้าว กำ นั่นแหละนะ ก็จะมีลมค้าตะวันตกมาแบบนี้ด้วย สวนทางกับเขา มาดูเขตร้อนกันดีกว่า เฮ้ย พี่ถ้าพี่จำไม่ผิดมันจะมีให้จำรูปภาพสีๆแบบเนี้ย เราจำไปด้วยก็ดี ภูมิอากาศแบบร้อนแบบชื้น ไอจะเป็นอันดับแรกจะเป็น AF เนี่ยสีเข้มสุดจะเป็นภูมิอากาศแบบร้อนชื้นแถบศูนย์สูตร จะฝนตกทั้งปี อิทธิพลจากลมของฝ่ายตะวันออกนำพาความชื้นเข้ามามหาสมุทรแอตแลนติก ก็จำไว้ซะว่า AF เป็นภูมิอากาศร้อนชื้น แล้วก็เป็นป่าดิบหรือป่าแบบไม่ผลัดใบ ถ้าเป็น AM เนี่ยจะเป็นเขตมรสุม จะเป็นป่าโปร่งใบทิ้งในฤดูแล้ง แล้วก็จำภาพพวกนี้เข้าไปก็ได้นะ พี่ว่ามันก็ น่าจะช่วยอยู่ แล้วก็ภูมิอากาศแบบสะวันนา ก็เป็นป่าโปร่ง แต่มีไม้พุ่มและทุ่งหญ้าประมาณนี้ นะคิดสภาพมีแกะก็ได้ อันแรกเป็น ป่าดึงดิบชื้น คล้ายๆมีซอน นี่ก็จะเป็นป่าไผ่ป่าโปร่ง อันนี้ก็จะเป็นทุ่งหญ้า ทีนี้มาดูเขตอบอุ่นกันดีกว่า อันนี้คือเขตร้อน นี่คือเขตอบอุ่น มันจะเป็น CSA CSB ภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียน พืชใบหนาผิวมัน ก็คืออันไหน อันไหน อันไหน อันนี้ อากาศแบบชื้นสลับกับเขตอบอุ่น ไม้ขนาดใหญ่ ผลัดใบในฤดูหนาว ก็ไม้ขนาดใหญ่ พวกแบบว่าโอ๊ก เมเปิล เฮ้ย ภูมิอากาศแบบนี้น่าอยู่มากเลยนะ แล้วก็ภูมิอากาศแบบชื้นกึ่งเขตร้อน ก็เป็นบีช แฮมล็อก แล้วก็ไม้สน พืชพันธุ์จะแบบนี้ เนี่ย ระวังจำสับสนระหว่างสองอันนี้นะจ๊ะ มี A กับ B แล้วก็มีภูมิอากาศ ชายฝั่งตะวันตก ภาคพื้นสมุทร ป่าไม้ผลัดใบกับไม่ผลัดใบ เมเปิลฟอร์มกับ เอล เอ็ม นั่นแหละนะ ขอโทษใน accent ของพี่ด้วย เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เอาใหม่ เดี๋ยวโยงใหม่ เหมือนพี่จะโยงผิด ฉันขอโทษ มันจะมีอันนี้ใช่ไหม มีอยู่กับนี่ เอากำ อันนี้กับนี้ อันนี้กับนี่ อันนี้กับนี้ แล้วก็อันนี้กับนี่ จำเป็นรูปภาพจะช่วยทำให้เราแบบว่าจำเข้าห้องสอบได้ง่ายขึ้นนะ ถ้าเป็นทริคสำหรับพี่ พี่จะหารูปภาพอะไรพวกนี้แล้วก็โยงกัน เพราะว่า เวลาที่เราเหมือนจะจำอะไรได้ดีเนี่ย มันต้องเอาไปโยงกับชีวิตประจำวันของเรา หรือว่าทำให้สมองเราแบบโยงขึ้น หรือว่าเชื่อมกันได้เงี้ย อันนี้เราจำได้ดี จะไม่ลืมง่ายด้วย ทีนี้มาต่อที่เขตหนาว เขตหนาวเนี่ย มันจะมีอุณหภูมิเฉลี่ย 10 องศา ว้าย นี่ได้บอกไหมเนี่ย อันนี้ต่ำกว่า 18 ส่วนนี้ก็สูงกว่า 18 คืออันนี้คือร้อนของเขาเนาะ สูงกว่า 18 ก็ดี ก็ดี อันนี้คือต่ำกว่า 18 <coughs> อันนี้อุณหภูมิ เฉลี่ยในฤดูร้อนสูงกว่า 10 องศา เนี่ย ก็จะเป็นภูมิอากาศแบบภาคพื้นทวีป ตรงนี้ มีแค่ตรงนี้เอง เป็นวงสนเขาใบแหลมเหล็ก ขอประทานอภัยค่ะ ก็คือใบแหลมเล็ก แล้วก็ตรงนี้คือเขตหนาว เขตหนาวเขตขั้วโลกมันเหมือนกันนะ หนาวก็หนาวเฉยๆอะ นี่จะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าในเขตขั้วโลกอะ ฤดูร้อนต่ำกว่า 10 แต่สูงกว่า 0 องศา จะเป็นภูมิอากาศแบบทุนดรา จะเป็นอากาศหนาวเย็นถึงขีดเยือกแข็ง ก็จะเป็นพวกมอสไลเคนหรือหญ้าบางชนิด ทุนดราเนี่ยน่ารักเป็นจิ้งจอก จะมีค่าภาษารัสเซียและชาวเลปส์ในยุโรปเหนือหมายถึงบริเวณ ที่ซึ่งปราศจากต้นไม้ ก็คือเขตขั้วโลกนั่นเอง ทีนี้เรามาดูสัตว์ป่ากันดีกว่า โอ้ 23 สไลด์จาก 38 อัน เราไปกันต่อนะทุกคน ทุกคนยังไหวนะ แต่พี่เริ่มเจ็บคอแล้ว ทีนี้เรามาดูลักษณะทางทรัพยากรธรรมชาติกันดีกว่า ก็พบสัตว์หลายชนิดมากเลยบริเวณป่าดงดิบชื้นอเมซอนนะ ก็จะมีนกแก้วมาคอปลาปีรันย่าโลมาแม่น้ำอเมซอนสล็อต มีมันทุกอย่างอ่ะ มีมากกว่า 3,000 ชนิดเป็นปลา 1,500 ชนิดเป็นนก เลี้ยงลูกด้วยนม 500 ชนิด สัตว์เลื้อยคลานแมลงอีก โอ้ เยอะ แล้วก็ อันเนี้ยก็คืออเมซอน มาดูหมู่เกาะกาลาปาโกสดีกว่า เนี่ยจะมีเรื่องชื่อเสียงด้านสัตว์พื้นเมืองที่มีเฉพาะถิ่นนี้ก็อีกัวน่า อีกัวน่าทะเล น่ากลัวมากก็นกฟินช์ดาร์วิน <laughs> เดี๋ยวขึ้นม.4 มาถ้าใครเรียนวิทย์คณิตอะเราจะได้เรียนกฎของดาร์วิน เอ้ย ชาลส์ดาร์วิน ใช่แล้ว น่ากลัวมาก แล้วก็เต่ากาลาปาโกส เนี่ยที่พี่อยากให้จำ เพราะว่าที่หมู่เกาะกาลาปาโกสก็เป็นเต่า นกนูบูบี้ ตื่นฟ้า ตีนฟ้า นี่ขอโทษ บูบี ตีนฟ้า แล้วต่อมาก็จะมี อันแรกก็จะเป็นอเมซอนแล้วเนาะ อันที่สองก็จะเป็นกาลาปาโกส เป็นเต่า อันนี้ก็จะเป็นเทือกเขาแอนดีสและทุ่งหญ้าสเตป เทือกเขาแอนดีส พี่จะวาดรูปให้ทุกรอบ มันจะได้จำได้ ตรงนี้ก็คือเทือกเขาแอนดีสนะจ๊ะ ก็จะเป็นในเปรู ชิลี อาร์เจนตินา มีสิ่งที่อเมริกาใต้ ได้แก่ ยามา ยามา ฮอ โกนาโค คือถ้าพี่ไม่ได้ทำสไลด์ให้พวกเราพี่ก็ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่ามันต่างกันขนาดไม่ มันต่างกันด้วย แล้วก็วิคูนา แล้วก็มีอัลปาก้าด้วย เอ้ย เขาเอาขนเนี่ยมาทำเครื่องนุ่งห่ม ก็เลี้ยงมากขึ้นนะสัตว์พวกนี้ น่ารักดี ต่อมาก็จะเป็นทรัพยากรธรรมชาติก็จะมีแร่และพลังงาน ส่วนใหญ่อะแร่ที่สำคัญทางเศรษฐกิจส่วนใหญ่จะอยู่เทือกเขาแอนดีส วาดให้ดูอีกรอบ ปิโตรเลียมสำคัญก็จะเป็นบริเวณทะเลสาบของมาราไกโบในประเทศเวเนซุเอลา ทีนี้แร่ทองแดงก็จะใช้ เขาเรียกอะไรทรัพยากรที่เป็นประโยชน์ พี่เชื่อว่าแต่ละคนน่าจะพอจำได้ว่าแบบแหล่งสำคัญหรือว่าประโยชน์มันคืออะไร เพราะฉะนั้นพี่จะพูดแค่ชื่อแร่ จะมีแร่ทองแดง แร่เหล็ก ก็จะมีแร่ทองคำ แร่เงิน ก๊าซธรรมชาติ แล้วก็น้ำมันดิบนั่นเอง เอ้ย ถ่านหิน ขอประทานอภัยค่ะ ถ่านหิน เพชร แล้วก็บ็อกไซต์ อันเนี้ยอาจจะไม่รู้ แต่มันเป็นแร่อลูมิเนียมที่ทำรถยนต์ รถไฟ เครื่องบิน ก็คือเป็นที่ราบสูงกิอานาในเขตกายอานา สุรินาม แล้วก็เวเนซุเอลา เหมือนปีพี่จะออกอยู่มั้ง ข้อนี้ ก็เชื้อชาติออกแน่นอน แต่ไม่รู้ปีนี้จะไม่ออกหรือเปล่า แต่ปีพี่ออกอยู่2ข้อ เชื้อชาติก็จะมีชาวอินเดียกับชาวยุโรป ชาวอินเดียเนี่ยดั้งเดิมอาศัยอยู่และในหลายพื้นที่ แล้วทีเนี้ยชาวยุโรปก็อพยพมาจากสเปน โปรตุเกส อะไรอย่างนี้ เนี่ย แล้วก็มีกลุ่มเชื้อชาติชาวสายแอฟริกันด้วย ก็คือถูกยุโรปนำมาเป็นแรงงานในยุคหน้าอาณานิคม ก็กลุ่มเชื้อชาติชาวอินเดีย พวกผิวขาวเหลืองชาวจีนอะไรอย่างเงี้ย มาได้ไงก็ไม่ทราบ แต่ก็รู้ไว้นะว่ามันมี ถ้าเขาแบบว่าชาวผิวขาวกับชาวพื้นเมืองจะได้เมสติโซ ชาวผิวสีกับชาวผิวขาวจะได้มูลันโต ชาวพื้นเมืองกับชาวผิวสีจะได้ซัมโบ จำนะจ๊ะ ปีพี่มีสอบ อยู่นิดนึง จำเนี่ย แล้วก็ตัวอย่างพืชเศรษฐกิจก็จะมีข้าวสาลี กาแฟ ถั่วเหลือง โกโก้ จำไว้อะไรเหลืองเหลืองเหลืองน้ำตาล น้ำตาล สไลด์แรกนะ สไลด์ที่2ก็จะเป็นอ้อย เป็นฝ้าย เป็นข้าวโพด เลี้ยงสัตว์ แล้วก็เป็นพืชตระกูลส้ม สไลด์พวกนี้เราก็ อ่านเอา ถ้าเกิดว่าใครอยากจะสรุปเพิ่มเติม หรือว่าอยากเน้นตรงไหนก็เน้นได้นะ กด stop แล้วเน้นเอา ทีนี้ เรามาดูเกษตรกรรมการเลี้ยงสัตว์ดีกว่า เป็นเรื่องการสุดท้ายแล้ว นอกจากมันมีทุ่งหญ้าเยอะและสภาพอากาศที่เหมาะกับการเลี้ยงสัตว์ใช่ไหม เขาก็เลยเลี้ยง มันก็จะมีโคเนื้อที่เลี้ยง มีแกะ แล้วก็มีสุกร ก็คล้ายๆเป็นแบบพวกปศุสัตว์เลย นี่สไลด์นี้ก็คือพาณิชยกรรม พาณิชยกรรมเนี่ยจะเป็นการค้าการลงทุนไม่สูงมาก ถ้าเกิดว่าเทียบกับอเมริกาเหนือนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ประเทศจะเป็นการเกษตรกรรม แล้วก็ ใช่ ส่วนใหญ่จะเป็นการเกษตรกรรม แต่ก็มีอุตสาหกรรมนะ แต่แค่มันไม่ใหญ่มาก เป็นประเทศที่มี GDP สูง ที่สุดก็คือบราซิลยังไม่ต้องสงสัย แล้วก็ตามด้วยอาร์เจนตินา เวเนซุเอลา แล้วก็โคลอมเบีย ใช่แล้ว นี่ อันนี้ เอาดาวไปเยอะๆเลย <coughs> ปีพี่อาจารย์ภูริออกข้อสอบประมาณนี้เลย แบบให้มาแบบเนี้ย เดี๋ยวพี่ จะ ให้เราลองทำกันก่อน stop ไว้ก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะเฉลยให้5ข้อ ส่วนที่เหลือเราลองไปหากันเองนะ ก็จะเฉลยให้ข้อ1แล้วกัน ตรงเนี้ยข้อ1จะเป็นอยู่ตรงไหนว่าอยู่นี่ใช่ไหม พี่ย้ำนักย้ำหนา มันคือเทือกเขาอะไร ใช่แล้ว มันคือเทือกเขาแอนดีสนั่นเอง ต่อมา อันที่2นี่ เราจะยังไม่เฉลยอันที่2ดีกว่า เราจะไปเฉลยอันที่4 เพราะว่าอันที่2พี่เชื่อว่าเราไปตบตีกับตัวเองเถอะ มันยากอยู่ แล้วก็อันที่4เราเฉลยอันที่4ดีกว่า อันที่4ตรงนี้มันจะเป็นที่ราบสูงใช่ไหมที่พี่ได้ไอ้นี่ไป ตรงนี้มันก็จะเป็นที่ราบสูงปาตาโทเนีย ขออภัยใน accent ถ้าเกิดว่าออกเสียงไม่ถูกนะคะ ปาตาโทเนีย ทีนี้อันที่5ว้าว โอ้โอ้ ที่ราบสูงตรงนี้คืออะไรนะ มันคืออะไรนะ มาอยู่ตรงประเทศนี้คือประเทศอะไรนะ มันคือบราซิลนั่นเอง เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นที่สูงบราซิลโดยไม่ต้องสงสัย จริงๆที่ราบสูง แล้วก็ต่อข้อต่อมาก็จะเป็น ข้อ6แล้วกัน ข้อ6ตรงนี้มันคือเทือกเขาอะไรที่พี่ได้บอก แบบ บอกไปตอนต้นๆเลยตรงเนี้ย คือตรงนี้มันจะมีบราซิลใช่ไหม ตรงนี้มันจะมีอะไรนะ คือปัมปัสนั่นเอง เฮ้ย เขียนผิด เฮ้ย เออ ถูกแล้ว ส่วนทีนี้4ข้อแล้ว พี่เฉลยข้อง่ายๆแล้วกัน เราจะได้ไป challenge ตัวเอง ตอนนี้ ข้อ9 หมู่เกาะอะไร โอ้ มันเขียนให้ขนาดนี้แล้ว โอ้ ก็คือหมู่เกาะโฟกแลนด์นั่นเอง นั่นแหละครับ ก็ ให้น้องๆกลับไปทำดูนะ ลอง challenge ตัวเองดู ลองแบบไม่เปิดเฉลยแล้วแบบทำๆอ่ะ ไม่งั้นก็จิ้มๆเอาก็ได้ เหมือนที่อาจารย์เขาชอบให้จิ้มแผนที่ดูอ่ะ ก็ออกประมาณนั้นแหละ สอบเติมแผนที่ปีพี่นี่แบบนี้เลย คล้ายๆนี้เลย คือใช่อ่ะ คือแบบนี้เลย นั่นแหละ ทีนี้ อันนี้คืออัตนัยของน้องใช่ปะ ก็ประมาณนี้แหละ พี่จะติวอัตนัยให้ แต่ว่าข้อกาก็จะประมาณพวกนี้ เฮ้ย ลืมบอกเลย ว่าพี่อะไปขอสไลด์ ถ้าเกิดน้องต้องการสไลด์อะ มันจะมี Facebook นี่อยู่ ก็คือสังคมศึกษากับครูชนพล ซึ่งสไลด์พวกนี้พี่ไม่ได้ทำเองเนาะ พี่ไปขอยืมมาจากนี้เพจนี้ คือพี่เห็นว่ามันตรงกับเนื้อหาที่เราเรียนพอดี แล้วก็สไลด์ค่อนข้างที่จะสวย เนื้อหามันก็เยอะด้วย ถ้าพี่ทำเองพี่กลัวมันจะลายตา พี่ก็เลยไปขอยืมเขามา ใช่แล้ว ไปสนับสนุนได้นะ สุดท้ายนี้ก็ ขอให้น้องๆสู้ๆนะคะ อย่าไปกดดันตัวเองมากไป แล้วก็ ไม่เป็นไรเราอยู่ม.3 ขึ้นม.4 มันรีเกรดใหม่ได้จำคำพี่ไว้ ปลายภาคไม่มีซ่อมก็จริงแต่มันรีเกรดใหม่ได้ตอนม.4 แต่สอบผ่านก็ดีแล้วพี่ขอให้ใครที่อยากให้ผ่านก็ให้ได้เต็มไปเลยสาธุ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าพี่มีการสอนผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกใจประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ไว้ก่อนนะ พี่ขอขอบคุณนะคะทุกคนที่มาเรียนกับพี่บ๊ายบาย